แต่ดูไม่สกปรกหรอกนะ น้ำนี่ก็ไม่สกปรก เป็นถึงน้ำฝนเชียวนา รับน้ำฝนไม่กินบ้างมา ไม่อะ ไปข้างหน้าก่อนเถอะ ที่เนี่ยมันเป็นเขตหวงห้าม มันยังไม่ถึงเวลาเที่ยงสักหน่อย ดันเข้ามาก่อนอย่างเงี้ย มีความผิดนะแปะไอ้หยา ว่าไม่รู้นี่นะ เดินมาเรื่อยๆอย่าทำอะไรอ้วเลยนะ ไว้ชีวิตอ้วด้วยเถอะ จะไปไหนก็ไปฮะพวกข้า ยังไม่ได้ทำอะไรท่านเลย ไปซะ แล้วอย่ามาให้เห็นหน้าอีกล่ะ ขอบใจขอบใจนะ <laughs>
อืม
ความจริงก็น่าสงสารแกหรอกนะ
ถ้าสงสารก็เอากลับเมืองจีนไปด้วยเซ่
<laughs> เรื่องอะไรอ่ะ เป็นภาระข้าเปล่าๆอ่ะไอ้สีเลี้ยว
อ้าว อืม
ไม่น่าเลย
ทำไมจะต้องมาเป็นลมเป็นแรงตอนนี้ด้วยนะ เดี๋ยวใครไม่เห็นเข้า ว่าจะไปฟ้องท่านพ่อค้าเข้าเราจะแย่นะ ให้จะรอที่วันซะก่อนก็ไม่ได้
เป็นไงว่าทองร้อยช่างที่พวกเจ้าสองคงไปลูมายังอยู่ใช่ไหม
ถูกต้องพ่อนาย ดูดูแล้วอ่ะ ไม่มีใครสามารถจะเอาไปได้
ท่านพ่อค้าไว้ใจพวกข้าเถอะ
<laughs> แล้วเหตุการณ์ทุกอย่างมันก็ยังเป็นปกตินะไม่มีผู้ไล่เข้านอกออกในไล่สินะฮะ
เอ๊ จะมีก็แต่ตะแปะแก่ผู้หนึ่งเท่านั้นนะ
ได้
อืม
ตาแป้เก๋
ใช่แล้วนาย มันหาบน้ำ เป็นลมที่ค่ายตั้งทองของเราอ่ะ
แต่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอะ ตอนนี้ มันไม่รู้ภาษีภาษา ไม่รู้ว่าทะเลอะทะล่ามาจากไหน สงสัย จะไม่มีใครบอกข่าว ก็เลยเอาน้ำจืดมาขายให้เรา แต่ตอนเนี้ยนะ มันไปขายที่อื่นแล้วอะ
เอองั้นก็แล้วไป เออนึกว่าเที่ยงแล้วอ่ะข้าเปลี่ยนใจแล้วอ่ะไอ้ที่ต้องแรกนะข้าจะเปิดให้พวกชาวบ้านไล่ชมทองร้อยชักของข้านะ
อืมอืมอืม
เฮ้ เฮ
แล้วท่านคิดจะทำยังไงอ่ะ
้ ข้าจะแห่ไปตามสถานที่ต่างๆตามเวลาสมควรนะแต่ว่าตรงเนี้ยนะ
อืม
เจ้าสองคงอ่ะมีหน้าที่สั่งให้พวกลูกหาบที่เหลือนะ ไปแจกขนม กับอาหารแห้งต่างๆนะ เพื่อไปหาเสียงพวกชาวบ้านไปพังพังกองนะจะดีกว่านะ
อืม
อืม
แจก แจกทำไมอ่ะ ก็เราไม่จำเป็น จะต้องไปหยั่งเชิงอะไรกับพวกมันเลยนา ไหนๆเย็นนี้เราก็จะชนะอยู่แล้วอ่ะ
ไอ้ ข้าสั่งนะเอ็งก็ไปทำตามเถอะนะ
เป็นไง ได้ข่าวเจ้ามากอกบ้างไหม
ตามหาจนทั่วแล้ว ก็ไม่พบพะเยะค่ะ
เอา แล้วเจ้าไม่รู้บ้างเลยหรือไง ว่าเพื่อนของเจ้าหายไปไหน
ก็ตามหาเจ้ามะกอกตั้งแต่เช้าแล้วแต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาอ่ะ
เออ
คาดว่า คงไม่ทำงานตามที่รับอาสาไว้กับพระองค์
ขณะนี้ ข้าพเจ้าได้ทราบข่าวว่า ผู้พ่อค้าจีน เที่ยวได้ใจคิดว่าพวกตนคงเป็นฝ่ายชนะแน่ ถึงกับเอาพวกอาหารไปแจกจ่ายบรรดาชาวบ้านเป็นการใหญ่
เจ้ามากอกมันจะยังไงกันแน่นะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วมันจะรู้หรือเปล่าว่าเนี่ยก็เลยเที่ยงวันไปถึงไหนแล้ว มันยังไม่หอบทองให้ข้าอีก ดู ดูมันสิ เราคงเสียเมืองให้มันแน่ๆแล้ว
เออ พระองค์อย่าทรงวิตกไปเลยพะยะค่ะข้าพเจ้าอ่ะ ได้คิดเตรียมการไว้เป็นอย่างดีแล้ว
หืม เออนี่เจ้ามาเดือ
อือฮึ
เจ้าคิดการอะไรลงไป ทำไมข้าไม่รู้
เออคืองี้ท่านนะ
หืม
ข้าเห็นว่ามันเป็นการกระทันหัน ข้าก็เลยจัดการไปเอง ข้าจะกราบทูลต่อองค์เจ้าเมืองว่าข้าได้ปลดปล่อยพวกขี้ลักขี้ขโมยออกจากที่คุมขังจนหมดแล้ว
ฮะ เจ้าว่าอะไรนะ
เออ ข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าอ่ะปล่อยนักโทษจนหมดเมือง จนหมดแล้วพะเยาค่ะ
เอ็ง เอ็งอีกคนหนึ่งแล้วมาเดือ
เออ เอ็งนะเจ้ามาเดือ เกือบโดนไปแล้วไหมล่ะ นี่ถ้าเอ็งไม่มีความดีความชอบกับเขาอยู่บ้าง เอ็งโดนท่านเจ้าเมืองสั่งขังคุกแทนไอ้พวกหัวขโมยพวกนั้นไปนานแล้ว
อ้าวก็เรื่องอะไรล่ะท่านจะมาเห็นผิดเป็นชอบอ่ะ
เออ
เนี่ยที่ข้าปล่อยพวกมันน่ะ ก็คิดหวังว่ามันน่ะคงจะหาทางไปช่วยจะมาก่อเพื่อนข้า ขโมยทองเจ้าพ่อค้าจีนมาได้บ้างอ่ะอย่างน้อยนะ พวกมันยังต้องมีฝีมือดี ขโมยเก่ง ไม่อย่างนั้นน่ะ มันก็ไม่ถูกจับมาเข้าคุกหรอก เนี่ยข้าอุตส่าห์คัดปล่อยแต่ไอ้พวกมือชั้นเซียนชนะอย่างเงี้ยคุณจะให้รางวัลเขาบ้างนะ
ก็กำลังให้อยู่นี่ไง แต่ให้ออกไปตามไอ้พวกนั้นกลับมาตั้งหาก ฮึม ฮึม
โธ่ ทำดีแล้วไม่ได้ดี
อืม
ใครอยากจะรู้ทองมารู้แล้ว
ทอง
ทองเหรอ
จะไล่เห็นจะไล่ชมรูทองเยอะๆใครอยากรู้ทองเรียกเขามา
รอตรงนี้เดี๋ยวก็เดินมาเองอ่ะ
ให้ทองไว้ทองไว้
รูทองหูทองอ่ะเสะ
โอ้อลามเชียว
โอ้เหลือง
อุ้ยเป็นเป็นบุญ
อามารู้ทอง
อ๋อยเลย
ตา
มารู้มารู้
โอ้โห
เฮ้ยนี่นี่ถอยถอยถอยไปห่างๆหน่อยถอย
รู้เฉยๆนะอย่าแตะต้องนะ
ทอง
ไปห่างๆ
ฮะรู้ได้ทุกคนห้ามแตะต้อง
เฮ้ยดู
นี่อย่ามาดู
นะ
แค่นี้ก็ต้อง
ใกล้ๆอ่ะ
เยอะแยะแล้ว
ไล่
อ้าว
หาเสะ
ทองสึก
รู้รู้รู้ไปรู้ทอง
โอ้โห
เฮ้
ทองเยอะ
โอ้ไปดูดิ
โอ้
เฮ้เฮ้เฮ
เหลืองเชียว
้
เหลืองเชียว
เหลืองอารามชะ
โอ้โห
เสื้อท่าน
เฮ้ยอย่ามาดูใกล้ๆเดี๋ยวทองสึกหมด
ดูทำไม่ได้ไงโธ่อะไรดูทองสึก
เออดูแค่นี้ก็ไม่ได้แหม
เออดูห่างๆก็ได้นะ
หวงไม่ได้ทอง
ไม่ได้ไม่ได้ ไว้รอให้ท่านพ่อค้าเป็นเจ้าเมืองสักก่อนสิ พวกเราอ่ะจะตั้งไว้ให้พวกท่านชมที่หน้าเมืองเลยทีเดียว
นี่ไม่ดูก็ได้
ดิกลูเวอร์ พวกเราจะชื่นชมด้วย
พูดจาไม่เอาไหนเลย ไปพวกเรากลับไป
ยินดีไปเถอะ
ไม่อยากดูก็ตามใจ ต่ออีกสิบชาติก็ไม่มีวันได้เห็นอีกหรอกอีโถ
เฮ้เน่พูดดีพูดจาไพเราะทำไมทำไมไม่พูดกับพวกเขาอย่างนั้นฮะ
โอ้ย อืม ก็ช่างมันสิ ไม่จะต้องไปง้อพวกมันเลย
ฮยา หรือพูดกับพวกเขาอย่างนั้นได้ยังไงนี่มันไม่ใช่เมืองของเรานะ
วันนี้ไม่พรุ่งนี้ก็ใช่เองนั่นแหละท่านพ่อค้า
แหมมึงนี่เลียไม่เลิกนะ
โอ้ย
มา
ไอ้จัง
พวกชาวบ้านออกมาลูทองเร็วมาลูทอง เร็วเร็วใครไม่เคยเห็นออกมาลู มาลูทอง เร็วเร็ว พวกนั้นกำลังทำอะไรอ่ะ
อ๋อได้ข่าวว่าพวกพ่อค้า จะแห่ทองให้พวกชาวบ้านได้ชมหลังเที่ยงวันไปแล้ว คงนี่ละมั้ง
ก็แสดงว่ายังไม่มีใครสามารถเอาทองไปได้อะ
ก็คงอย่างนั้น มันถึงได้พากันชักขบวนแห่ เยาะเย้ยซะเลย
เออ แล้วนี่จะมากอกมันหายไปไหนของมันอ่ะ
อืม
มันไปทำอะไรอยู่ที่ไหนนะ
อืม อืม
มาเลิงมาเลิงมา
ว่าลองเลยหลงชั่ว
ถงไว้ถงไว้ เอาละเอาละพังตรงนี้นะ พระอาทิตย์ตกลิงเมื่อไหร่แล้วคอยเก็บทองเข้าหีบอ่ะจะได้ตรงเวลาครบเจ็ดวังพอดีนะฮะจะทั้งสองคนนะเพื่อกำลังเป็นธุระดูแลด้วยนะข้าจะได้ไปพักผ่อนก่อนนะ
เชิญนายท่านตามสบายเถอะ
อ๋อฮะเออเออ เอ็งมาในคงหนึ่งนะมาเขียงสังถึงเจ้าเมืองข้าหน่อยนะ
ได้จ้ะ
ฮะมา
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยท่านตะแป๊ะแกมาทำไมอีกอะ
ฮะ อืม
ฮะ
เออ แหม แหม หาบน้ำมาเหนื่อยๆคอยทุเลาหน่อย
แล้วมาทำไมที่นี่รู้แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าที่เนี่ยเป็นเขตหวงห้ามพวกเราอะ
อืม พวกเรา พวกเราพวกไหนอะ ข้าก็คงจีนเหมือนกับท่านนะ อย่าลืมสิ เออนี่ ข้าได้ข่าวว่า พวกท่านอ่ะไปแห่ทอง ให้พวกชาวบ้านเขาได้ชมกันไม่ใช่เหรอ
แล้วมีอะไรอ่ะ
<laughs> ข้าไม่มีบุญวาสนาเหมือนคนอื่นเขาเลย แก่จนจะเข้าโลงอยู่แล้วในชีวิตไม่เคยได้ดูทองใกล้ๆเลยสักครั้งเดียว จะรีบไปดูก็ไม่ทัน
อ่า
วาสนามันต้อยต่ำเสียจริงๆนี่ ในฐานะที่เราเป็นคนจีนเหมือนกัน ท่านให้ข้าดูทองใกล้ๆให้เป็นบุญตาหน่อยได้มา
สารมีมาว่ายังไง อ่านมาสิ เขียนบอกมาว่า พวกพ่อค้าได้รับชัยชนะแล้ว เป็นแนวข้อกำหนดเจ็ดวัน หากทองยังไม่มีมือดีมาช่วยเอาไป พวกพ่อค้า จะเก็บทองเข้ากำปั่น ในเวลาพระอาทิตย์ตกดินวันนี้ จึงแจ้งมาเพื่อพระองค์รับทราบเพื่อเพื่อเออเพื่อเตรียมองค์เตรียมพระทัยไว้พระยาค่ะ
บังอาจมาก บังอาจจริงๆนี่ยังไม่ถึงเวลา ก็มีสารมาย้ำเตือนซะแล้ว เราจะเอายังไงดีพระเจ้าค่ะ
ก็คงต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างที่มีสารมาเตือนน่ะ คงสูญสิ้นกันละคราวนี้ หวังจะพึ่งเจ้ามะกอก ก็คงจะหมดโอกาส หลายวันมาเนี่ย เราไม่เห็นมันแม้แต่เงา
โอ้มันเหลืองอย่างนี้นี่เอง เขาถึงเรียกว่าทอง วาสนา วาสนาจริงๆ เกิดมาก็เพิ่งเจอโคตรทองก็วันนี้แหละ แหม มันน่าเข้าไปจับต้องเสียเหลือเกินนะ
ทำอะไรตะแปะ
เออเออ แหมก็อยากจับต้องบ้างสิ คนบ้านเดียวกันทำหวงไปได้
มาวุ่นวายอะไรอีกแล้วเนี่ย
ข้าไล่แล้วก็ไม่ยอมไปอ่ะ มานั่งดูทองของเราตั้งนานแล้ว
เฮ้ยชาชนะ คนจีนเหมือนกัน ต้องรักกันไว้ ไม่เสียหายอะไรหรอก
อ่าจริงด้วยจริงด้วย อาคงนี้นะพูดดีนะมีเหตุผล เราคนบ้านเดียวกันอ่าถูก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 
นายนำเข้าไปเก็บไว้ในกระบันตามเดิมอ่ะ
ไม่หรอก ใครเอามา ใครก็ไปเก็บเองข้าไม่อยากอยู่ที่นี่ เหม็นขี้หน้าตะแปะเต็มทนละ เชิญเจ้าจัดการเองเถอะไปดีกว่าอ้อ
อืม ฮะ
คุยกับมันฟังมาใครรู้เรื่อง
อากู
เออ
เข้ามาดูใกล้ๆสิ ข้าอนุญาต
ถึงถึงถึงชาตินี้จะตายก็ไม่เสียดายชีวิต นะเจ้านายนะ ขอ ขอให้ข้าได้จับต้องทองของเจ้านายสักครั้งหนึ่งได้ไหมล่ะ ก็ก็ก็จะได้ไปคุยกับยมบาลได้บ้างนะนะเจ้านายนะ
เที่ยวสอหาจวบจนมาเจอของถูกใจ มากอกของใครช่างสมใจดังข้าหวัง จืดไปเปรี้ยวไปก็ทิ้ง หวานจริงชอบใจก็ช่าง มากอกสามผลได้เป็นคนพอริกำลัง ต่างนิสัยต่างใจไปบ้างหวานจริงเปรี้ยวจังมะกอกเทวดา เปรียบกันไปก็คงคล้ายชีวิตของคน ยากดีมีจนคงไม่พ้นสหา วุ่นวายหัวใจสับสน ดิ้นรนสู้ทนอุตสาห์ชอบสิ่งไหนขอให้ได้สมอุรา ไม่แน่แท้ผันแปรเรื่อยมา